สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
ภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดเป็นอีกหนึ่งอาการที่มักพบในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันสูง ตลอดจนผู้สูงอายุ ซึ่งมีภาวะของผนังหลอดเลือดที่หนากว่าคนทั่วไป อันเกิดจากการสะสมของไขมันในชั้นของผนังหลอดเลือดเป็นระยะเวลานาน โดยเมื่อไขมันเหล่านี้เข้าไปสะสมในเลือดมากกว่าปริมาณปกติ ก็จะไปอุดตันเส้นเลือดในร่างกายให้ตีบตันหรือไปอุดตันเส้นเลือดที่หัวใจ เรียกว่าภาวะไขมันอุดตัน
ไขมันหนาตัวแทรกอยู่ตามผนังหลอดเลือดหนาขึ้นหนาขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ความดันหลอดเลือดเนี่ยสูงขึ้นนะคะ พอความดันหลอดเลือดสูงขึ้นเนี่ยก็ไปชนกับผนังไปชนกับไขมันที่หนาตัวขึ้นทำให้เกิดแผล แล้วก็เกิดสะเก็ดของไขมันกับสะเก็ดของก้อนเลือด สะเก็ดเหล่านี้บางครั้งมันหลุดขึ้นไปทำให้เกิดการตีบตันของสมองได้ค่ะ อาการของคนไข้นะคะ บางคนเนี่ยมีอาการเช่นมีอาการตาผ้ามัวมองไม่เห็นชั่วคราว บางคนมีอาการอ่อนแรง เช่นหยิบจับของแล้วของหล่น อันนี้คือเป็นอาการเตือนว่าเรามีภาวะเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือตันที่เป็นชั่วคราว
ภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดมีโอกาสเกิดได้ทั้งในคนอ้วนและคนผอม ในผู้ป่วยบางรายอาจไม่มีอาการแสดงให้เห็นเลย ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอาการที่เรียกว่าเฉียบพลัน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันอุดตัน ต้องทำการตรวจด้วยวิธีการเจาะเลือดหาค่า และการตรวจด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อให้ทราบผลและสามารถวางแนวทางในการรักษาได้
คนที่ควรจะตรวจอัลตราซาวด์นะคะ ก็หนึ่งก็คือคนที่มีปัจจัยเสี่ยง อันนี้สมควรตรวจเลย คนที่มีโรคหัวใจค่ะ คนที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบ มีเบาหวาน ความดันไขมัน หลายๆปัจจัยเสี่ยง อันนี้สมควรเช็คแต่เนิ่นๆ เพราะพวกนี้ในระยะแรกที่ผนังหลอดเลือดหนาไม่มีอาการ แต่ว่าเมื่อสะเก็ดของไขมันหรือสะเก็ดของก้อนเลือดที่แตกขึ้นไปอุดตันถึงจะทำให้มีอาการได้นะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่นความดันเบาหวาน เพียงเพียง สองสาม ปัจจัย อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สมควรได้รับการตรวจอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีนะคะ กลุ่มถัดมาคือกลุ่มที่ไม่มีอาการนะคะ แต่มีประวัติครอบครัวเป็น หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงที่จะเป็นการ check up ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
แม้ภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดจะมีอันตรายต่อสุขภาพของผู้ป่วย แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่เครียดจัด รู้จักปล่อยวาง งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หมั่นตรวจร่างกายให้สม่ำเสมอ ที่สำคัญคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค หันมาบริโภคอาหารที่มีกากใยสูง เช่นผักและผลไม้ให้มากขึ้น ก็จะสามารถป้องกันและแก้ไขการเกิดภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้
การตรวจเลือดดูนะคะหนึ่งก็คือตรวจตัวความเสื่อมผนังหลอดเลือดเนี่ยว่ามีการหนาตัวมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจะแบ่งง่ายๆก็คือตรวจหลอดเลือดที่คอนะคะดูว่ามีการเส้นเลือดที่คอซึ่งไปเลี้ยงสมองกับลูกตาแล้วก็ก้านสมองเนี่ยมีการตีบตันหนาตัวขึ้นหรือเปล่าด้วยการอุลตราซาวด์การอุลตราซาวด์เบื้องต้นก็ช่วยเป็นการ ตรวจเช็คที่ไม่เป็นอันตรายว่ามีเส้นเลือดอุดตันเส้นใหญ่หรือเปล่านะคะสองก็คือถ้าสามารถรักษาตั้งแต่เนิ่นๆทำให้ลดอัตราการพิการแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนของตัวเส้นเลือดอุดตันเส้นใหญ่ได้ค่ะ